สวัสดีครับผมแก้วเมืองตาลครับวันนี้ก็มากี่หนังครับผม ไอ้
กี่หนัง
คลิปไอ้ เจริญทองเป็นตัวรักครับผม
ครับครับครับ อ่ะมาเบิ่งกันครับครับ
อ่ะเพิ่งกลับมาครับ มองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึง
อากาศหน้าหนาว
ที่รักจาหนุ่มนาลำพึง คิดถึงหนุ่มคลานบ้านนา พอไกลลืมกัน สาบานเจ้าลืมสัญญา ปล่อยให้หลงคอยท่า รับตาไม่กลับแม้เงา คงมีใคร เขาคอยเอาใจเก่งนักเจ้าที่ลืมชายที่รัก ให้คอยงงงอยอยู่นาน ยิ่งมองดูเดือน เหมือนเตือนให้ใจผวายิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันมากี่หนังคนเดียวอ่าครับพี่น้องเอ้ยกี่หนังครับพี่น้องกี่หนัง
ครับครับ เบิดแล้วบ่
ยังไงครับเดี๋ยวมึงกันอยู่ใส่บ่
<laughs> ใหม่เบิดแล้วบ่
มีสี่สิบไม่ห้าสิบบ่อ่ะ
เอาเอา
อ่ะทุบพี่น้องทุบไปเลย
ครับ สวัสดีครับบัดนี้แกมึงตาลรายงานไป
ครับผมให้ ทุบหนังกันต้องกี้กี้พอประมาณแล้วก็กี้เห็นมันนะครับ ให้หนังให้คนมันนิ่มนะครับเนาะ การถ้าสิซื้อหนังมากินนี่เนาะ แต่เบิ่งได้ก็ได้ข้ามเบิ่งมันนิ่มบ่ครับแข็งโผดก็บ่บ่เป็นทาแข็งโผด
ครับ ว่า ไม่ได้มัน
แข็งโผดก็กินบ่ได้ครับแข็งบ่ได้
ว่า
มันจะไปแกงขี้ขี้เหล็กก็บ่เป็นทานะครับเนาะ
ครับ
บ่เป็นทาแข็งขี้เหล็กกันนะแข็งโผด ทุบด้วยสากนะครับเด้อ
เออ
ทุบด้วยสากแน่นๆ นี่ครับ กระทุ้งเขานี่ครับครับครับพี่น้อง
เหมือนมันออกออกนี่ได้ดำๆนะ
ครับครับออกอยู่ นี่ครับนี่ นี่ครับ
อืม
กี่หนังแล้วหน้าหนาวแล้วครับเนาะ
แม่น
กี่กิน
กินกับข้าวเหนียวเนาะ
กินข้าวเหนียวกับแก้วครับแก้วเพชรๆจักบาทเนี่ย
แจ่วบองบ้านเฮาบ่
ครับผม สีเหมือนเหมือนมนครับเนาะ
เออตัวนี้สวยสวยสวย
ครับผม นี่
อ่ะร้องเพลงไปนำนี่ดิ
เอาเพลงอะไรมาครับอ่าโอเคครับ
เออ เพลงหยังก็ได้
เพลงเพลงเราเพลงเบาๆ โอ้คนดีรู้ไหมใครจะบ้า
นะครับ
รักน้องยา ดังชีวิตมาผิดหวัง เจ้าไปคบหนุ่มเศรษฐีคนมีตัง ลืมความหลังสองเราเคยเว้ากัน เขากับน้องเหมือนกิ่งทองกับใบหยก
อืม
เราข้างคกจะขึ้นวอก็โศกสัน
โอ้โฮ inner inner
จำจึงต้องหลีกทางให้เขาสุขกัน นี่เป็นวัน ไอ้วะเวอร์
<chuckles> เอาเพลงใหม่ต่อไป ร้องไปเรื่อย
พี่เอ๋ย แล้วมันอยู่เฉยบ่ได้คือมีไฟมาใหม่พี่
เออ ร้อนบ่
เฮ็ดจังไหนน้อมื้อนี้
เออ ๆ
สินี้นา ไปกี่หนัง โอ้โห
อืม
คนงามเอ๋ย อ้าวพี่น้องเอ๋ย
อา
กลั้นน้ำตาไม่ทันถูกหักหลังเหมือนตายทั้งเป็น เธอเข้าสู่วิวาห์คนเคยพบหน้าทั้งเช้าทั้งเย็น บัดนี้ไม่มีให้เห็น เธอเลือกเว้นแต่คนมีเงิน พี่เดินกลุ่มน้ำตาหลังหมดหนทางน้องนางเจ้าเมือน
อืม
ให้พี่ได้เพียงน้ำตา ไม่สั่งลาแม้การบัดเชิญ เห็นพี่เป็นคนต่ำเกิน ไม่มีเงินน้องเหมือนข้ามไป ใจของอาย ของอายพังสลายเบิดทาคือจังคนสิบา ตึกทางสม ไอ้ศอกช้ำซื่นตาบานในงานมงคลกับผู้ชายคนนั้น บ่ได้ครับเพลง
<chuckles> โอเคๆ
เพลงร้องร้องบ่ได้ครับมัน
ครับ
ครับ
อา ซั้นจบคลิปซะก่อนเนาะซั้นเนาะอา
ครับผมครับผม
เอาชิมให้เพิ่นกำ ยำ กำ มำนี่
ครับครับครับ
ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ติ เออ เพิ่นก็อยากเห็นเรากินคือกันเดะ
ครับครับ
มี อั่น แฟนคลับเพิ่นติชมมาว่า เอ่อ เวลาเฮ็ดแล้วให้กินให้เพิ่นเบิ่งแหน่
โอ้ไม่ครับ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 
ครับๆครับๆ กินแซ่บแซ่บอิหยังซี้นะ เออ
อ่า ยำจังหวัดแล้วครับเนาะ
ครับ ๆ ยำได้บ่มีแข้วอยู่ <laughs>
เอาวะเดี๋ยวมุนมือไป ครับป่ะ
อา คำใหญ่ใหญ่ อืม
อืม
เป็นจั่งใดรสชาติ
นุ่มครับนุ่มนุ่มอืม
อืม จี่หนัง
อืม
กับข้าวเหนียวอั่นเนาะ
ครับผม
อืม เอาอีกจักคำใหญ่ใหญ่สิ
โอ้ ยอดยอดทุกคน
โอ้ ทำไมตีแรงจัง มีความในใจ <laughs> บ่มีเนาะ บ่มี ๆ โอ้ ต้องตีแรงแรงมันจั่งออกแม่นบ่
ตีให้จังจังนี่ม้วนต่อก็มันดำๆเลยครับ
อ๋อ
ครับเนาะ
โอเคโอเคอ่ะกราบลาท่านผู้ชมนะ
ครับผม ผมแก้วเมืองตาล
ครับ
ก็ขอ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ไอ้ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับอ่ะ
ครับครับ
ไอ้ เจริญทองเป็นตุรักนะครับเนาะ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับแก้วเมืองตาลครับครับครับ
อ่า
ครับอ่ะนานนิ่งๆเนี่ยเดี๋ยวสิ เอามือลง